แล้วพี่เนี่ยผมถามจริงพี่จะเป็นทุกอย่างจริงนักฟุตบอลเสร็จเป็นนักกอล์ฟ
ครับ <laughs>
จะเป็นนักร้องอีก
เหมื อนไม่พอใจอ่ะ
จะเป็นทุกอย่างเลย
เพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยผมเพิ่งแชร์ไปเพลงชื่อว่าอะไรนะ
เอ้ย ชื่อว่า Feel Feel
กาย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นของพี่โหน่งเขาอย่าไปยุ่งเออ
เอาเหรอ
โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด
ชื่อเพลง Feel Feel
ฟิล
ชวนคนออกมาสนุกสนานสังสรรค์อะไรเงี้ย
ให้มันให้
ทำไมถึงเลือกจะทำเพลงอยู่ๆแล้วจะมาเป็นนักร้อง
เออ ก็เป็นมันเป็นเหมือนมีคนมาแบบ เขามาเสนอว่าเออสนใจไหมอยากทำไหมอะไรเงี้ย
เราก็รีบเลย
เราคิดว่าเออมันเป็นโอกาสแล้วด้วยวัยนี้มันจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยลองดูไม่เสียหายนี่
เอางี้ดีกว่าเพลงเรา Feel Feel เนี่ย
เออ
ปล่อยมาเนี่ยกี่วันละ
เฮ้ย
วันเดียว
วันหนึ่ง
เก็บภาพ
เก็บภาพช่วยกันเอ้ยโอ้โห ไอ้
โอ้ตายแล้วตาย
โอ้โหเก็บภาพ กับกล้อง
พอเท่านี้ปั๊บ
โอเค นี่
เดี๋ยวตัดสลับ
<laughs> คนดี
เลยแหละ อ่ะต่อ
เออ เอาซีนตลอดเลย
สักท่อนได้ไหม Feel Feel
นายท่อนฮุกเลย โยกกันตาม feel โยกให้ตัวปลิวตัวปลิวปล่อยใจให้ไปกับเสียงเพลงโยกกับฉันไปตามเสียงเพลงนี่
อ่ะร้องติดหูแน่นอนร้อง
เจถู
Feel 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 Feel
เออ
ปล่อยใจไปตาม feel ไปกับเสียงเพลง feel feel
เน่เออใช่เออดี
เพลงเหมือนเพลงเชียร์บอล
ฮัลโหล ถอนบวกด้วยถอนบวกไอ้กูจำไม่ได้อะ เอ๊ะจำได้พี่ป้านนะ
Sigma boy
Feel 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 Feel
feel feel ปล่อยใจไปตามเสียงเพลง
โยกโยกกันโยกกันตาม
feel feel
feel โยก
feel feel
สวัสดีค่ะ
มา เสพติดชื่อเสียงอะ
เสียงใช่ใช่อยากให้คนกรี๊ดการ์ด
เสพติด ซึ่งมันกำลังจะหมดแล้วก็เลยต้องรีบใช้ก็ไปติดตามเพลงของพี่ซอได้
เออมันใกล้แล้วใช่ ใช่
Feel Feel
ครับ
ที่ช่อง
Project 52 ครับ
Project 52
ใช่เป็นช่องของค่าย
คือถ้าใครเชื่อเลยไปเม้นถ้าไม่อยากให้พี่ลีซออยากให้เลิกร้องเพลงไปเม้นเลยว่าไม่น่าร้องไม่น่าร้องงี้
เอา
ไม่สนพี่ไม่สน
ไม่สนนะ
ไม่สนไม่ใช่เรื่องของพี่ละ
ถ้าเกิ
ถ้าเขาไม่พอใจเป็นเรื่องของเขาละ
น 100,000วิว
เออ
สมมติเนี่ย Feel Feel เกินแสนวิว
จัดทัน
ลีซอเปิดตูดโชว์ลงไอจีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจเฮ้ยพี่น่าสนใจเดี๋ยวผม
สนใจ
เอาแค่แบบเอาแค่เห็นล็อกนะ
เห็นร่องเห็นร่องโหมัน
แบบ ฝรั่งก็ทำได้
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมนะ
ใช่ใช่
5 ล้านวิว
ไป
ล้านวิวเปิดตูดเลย
ทำอะไรนะ โอ้เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย
เออพวกมึงอะพากูไปเป็นอย่างเงี้ย
จริง
กูคือฮีโร่ของประเทศนะเว้ยนี่เป็นไงพูดเองเลย
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก